มณฑลทหารบกที่ 27 ค่ะ ก็มีการบูรณะนะคะ และก็ยกเสาเอกศาลเจ้าพ่อธรรมโหรานะคะ ประเสริฐศักดิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับกำลังพลในหน่วยงานนั่นเองค่ะ โดยนายชูศักดิ์ ราชบุรีนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมพิธีบูรณะและก็ยกเสาเอกศาลเจ้าพ่อธรรมโหราประเสริฐศักดิ์นะคะ ซึ่งก็มีพลตรีประเสริฐ คาทิพย์พาที ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ซึ่งก็มีพระครูปลัดสุขวัฒน์ วัดท่าสะแบง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สืบเนื่องจากในปี 2467 อำมาตย์เอกนะคะ พญาสุนทรเทพกิจจารักษ์ ข้าหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ได้เห็นว่าบึงพลาญชัยตื้นเขิน จึงมีการชักชวนเหล่าทหาร ชาวบ้านจากทุกอำเภอ ซอยกันขุดลอกบึงทั้งมื้อนะคะ เบิดมื้อเบิดคืนนะคะ อยู่ 2 ปีนะคะ เพื่อที่จะให้มีน้ำขังอยู่ได้ตลอดทั้งปี ซึ่งก็มีผู้คนมาร่วมขุดบึงถึง 40,000 คน นับว่าเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ ที่ควรจารึกไว้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกหลานจากคุณงามความดี ประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้สร้างศาลเจ้าพ่อธรรมโหราประเสริฐศักดิ์ขึ้น เพื่อไว้สักการะกราบไหว้นั่นเองนะคะ สำหรับอนุสาวรีย์พลตรีพญาประเสริฐสงคราม ทางฝ่ายทหารก็ได้ดำริมาเป็นเวลานาน ที่จะสร้างอนุสรณ์สถานนะคะ ของท่านไว้ในค่าย แต่ก็ติดขัดด้วยงบประมาณ และก็กาลเวลาล่วงเลยมาถึง 10 ปี บรรดาลูกหลานจึงได้บริจาคเงินเพิ่มเติมนะคะ ที่จะสะสมไว้เป็นเงิน 350,000 บาท สมทบกับเงินบริจาคของเหล่าทหาร ข้าราชการ คหบดีในจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อปั้นรูปหล่อนะคะ ยืนของท่านที่มีขนาดเท่ากับโตจริง และก็นำมาประดิษฐานไว้ ณ ลานด้านหน้ากองบังคับการจังหวัดทหารร้อยเอ็ดสมัยนั้นเป็นต้นมานั่นเองนะคะ ก็ถือว่ามีความเป็นมาเป็นไปที่นะคะ เลื่อมใสศรัทธานะคะ ของคนในพื้นที่ค่ะ